เนื้อเนื้อลาบโลเท่าไหร่
สามร้อยครับ เอาโลนึงนะครับ
เดี๋ยวก่อน
เครื่องโล
สวัสดีคร
สัวัสดีครับ
บ สวัสดีพี่น้อง สุผู้สุคนครับพี่น้องมื้อนี้พบพ้อครับ
ช่อง Jo Joe Channel ครับ
ครับพี่น้องสำหรับผมกับจ่าทีมนะครับพี่น้องครับช่อง เอ่อสื่อกลางในการพัฒนาควายงามนะครับพี่น้องมื้อนี้จ่าทีมกับจ่าโจนะครับพี่น้องครับจะพาพี่น้องมากิน ซอยจุนะครับมื้อนี้ได้ซอยจุมาจาก ตลาดนัดบ่หัวหน้า
ก้อยก้อยน้ำครับมื้อนี้
ก้อยพร้อมซอยพร้อมมื้อนี้เหมาตับมาพี่น้องเหมาตับมา สู่พี่สู่น้องเลยมื้อนี้
เนื้อโลนึงครับ
คักๆเลย มื้อนี้เนื้อโลนึงนะครับกับตับนะครับ ตับหวานนะพาพี่พน้องมากินตับหวานเฮ็ด สู่พี่สู่น้องกินเลยครับมื้อนี้ คำเพื่อพี่พี่น้องเลยกับ เพียแจ่วเพลี้ยแจ่วเพลี้ยเฮ็ดแล้วแล้ว มีหยังแหน่นี่จ้าโจ้ส่วนผสมแจ่วเพลี้ย
ส่วนผสมกับ ไม่ยากครับพริกผงข้าวคั่วชูรสน้ำปลา
พริกผงข้าวคั่วชูรสน้ำปลาขาดบ่ได้คือ
ขี้เพี้ยขี้เพี้ย
ขี้เพียนะครับพี่น้องเพียสุกนะครับขาดบ่ได้เลยอันนี้ลูกสาวผมเด้อเต้าหู้
เพี้ย แล้วก็ เต้าหู้อยากกินน้ำบ่ครับ
<laughs> นะครับมื้อนี้รับเกียรติมื้อนี้ยกเฮาอยู่เฮือนไผ
โอ้ยมื้อนี้รับเกียรติจาก ท่าน
หัวหน้าอุเทน
หัวหน้าประธานใหญ่ครับ
<laughs> ประธานเทน <laughs>
เอาโอ้หลายซอยกันครับ
จัดจัดเอาซะเริ่มต้นเริ่มต้นผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเอานี้ก่อน
ผมเห็นตับบ่ได้พี่น้องเอ้ยเห็นแล้ว น้ำลายไหล ใส่พี่น้องเฮาเบิ่งจังว่า
โอ้ สดสดครับ
นี่เด้อ
เอา แต่ว่ามื้อนี้คนกวนหลายครับมื้อนี้ ขี้เมาหลายครับมื้อนี้ โอ้ย
ใส่เลยว่ามื้อนี้
มันเข้ามันเข้าโอ้จังน้อยครับ
อิหยังน่ะ
โอ้ย
ชาชาน้ำชา
น้ำลำไยครับน้ำตูม
นะครับ มื้อนี้ใส่ก่อนเลยพี่น้องเห็นตับบ่ได้ใส่สู่พี่สู่น้องก่อนเลยให้พี่น้องเฮาได้เห็นกันชัดๆกันนะ นะครับ
บ่เห็นหัวก้มลง
อือหือ ตับหวานพี่น้อง อืม
หวานอีหลีบ่นี่ใส่กันน่ะ
ลองลองลอง อืม
เต้าหู้เต้าหู้อย่ากวน
หมูไม่หนีตัวนี่
จุจุจุตับ นี่แหละครับเพิ่นจุตับ อืม
เป็นไงหัวหน้า
กินซื้อในใกล้ดอกบ่ต้องอ้าฮอด
ขาดหยังแก้วเฮา
ก็เดือดก็ได้ดอก
ทางสอดวะ แซ่บแล้วแซ่บแล้ว
ขาดตะความแซ่บ
ผู้ใดเฮ็ดแจ่วให้เนี่ย
อืม หัวหน้าเพิ่นหัวหน้าใหญ่เพิ่นเฮ็ดให้
ประธานเทน
ครับ เอาซอยตอน บางๆเนาะครับ
พี่น้องเฮาผู้อยู่ทางไกลทางไกลเด้อ นะครับอยู่ต่าง ต่างแดนต่างจังหวัด
เกี่ยวไหม
นะครับมา ซอยจุนำกัน แซ่บ
จุเครื่องนึง
ลาบอีกเครื่องนึงเนาะ
ครับเครื่องนึงครับเนื้อโลนึงได้หลายเติบ แถมให้พ่วงกับพ่วง
อันนี้คืออันหยังก่อน
ตับครับ
นี่
ตับงัว
นี่
ตับหวาน
เนี่ย
ซี่เจ้าก็ไปซี่ทางหลังว่ามันจะได้เห็นหน้า คนว่า เป็นคลิปที่นี่
ผิดทางผิดทาง
ขออนุญาตเด้อครับมื้อนี้มีคนเมามามั่วจักหน่อยครับขออภัยหลายๆครับ
นี่ยังอันนี้ยัง
ตับไอ้เนื้อครับ
ตับจังใด
เนื้อเนื้อ
ให้เล่าเนี่ยให้เล่าเนี่ย
เอาล่อ
ให้เล่าเนี่ยให้เล่าเนี่ยให้เล่าเนี่ย
โอ้ย
เราสิอันจุน้ำเฮานะ
เรากินดิบบ่เป็นบ่
บ่
เรามั่วกวนมักกวน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮาหั่นให้ประธานเฮาอยู่เด้
เอาประธาน
ประธานเชิญเชิญเชิญ หาตับหวานประธานได้บ่
ซอยตับให้ประธานนะครับ
เอาตอนมันพลอยๆเด้อ
เป็นหยัง
เกี่ยวบ่ดี
มันพลอยอยู่แล้วมัน งัวน้อยเนี่ยงัวน้อย
พี่น้อง แม่นความเขาเจ้าว่าบ่ เห็นแต่จ้าเทียมกินก็เป็นตาแซ่บนะ
แซ่บแล้วครับ
จ้าโจมันเป็นไง
เจ๋ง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  เสียงเดี๋ยวโดนน่าได้กิน
แม่นนี่พี่น้อง
ของเสียบมันก็ต้อง ใส่เวลาเนี่ยจักหน่อย
น้ำซ่าฮ้อนๆตกตูด
ซ่าหวานใส่น้ำแข็ง
ยกกัน
โอ้ พี่พี่พี่ผมกับพี่เอาเอา
เห็นเว้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวซ่าฮ้อนกัน
เป็นไงครับพี่ อันหัวหน้าโจ บรรยากาศบ้านเฮายามแลงๆเป็นไง
นี่แหละครับบ้านเฮามันต้องสิล่ะ
บอกกันแน่ล่ะไม่จะซ้อยซ้อยอะไรนะบางนิ้วนะ
ตั้งใจซอยเนาะ ยังอีก
ก็พี่น้องที่เขามารับชมนะครับก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดติดตาม นะครับพี่น้อง
ต้มเพี้ย
ต้มแซ่บ
ต้มแซ่บ
ช่องเอ่อผมนะครับจ่าทีม Channel นะครับพี่น้อง สิได้บ่พลาดนะครับคลิป ควายงามงัวงามนะครับพี่น้องผู้ใดมักสนใจใน เอ่อควายงามงัวงามก็ติดตามช่องจ่าทีมไว้นะครับเด้อ
เราก็มาขากินนี่เหรอ
นะครับ เอ้า โอ้ยลูกสาวอยากกินก้อยน้ำโอ้ยเพื่อนดีมันยังไงฮะจังไหวเงียบๆเอา
ให้มันจังหน่อยนะให้มันจังหน่อยนะเออ
เอาให้หน่อยนึงเป็นยาเป็นยา
โอ้กวกมืออยู่ไวๆอยู่เลย
เห็นปะ
กินน้ำแหน่ติ
เอาเด้อพ่อเด้อ
กินทั้งคนทั้งหมาเริ่มปาก
กินไร
อยากคือกันเด้ติ
โอ้ยมีนก็บอกเขา
บอกเพิ่นให้อย่าดราม่าเด้อ หมามันก็อยากคือคนนี่แหละว่า
เงินคนยันเมีย อันนี้บ่บ่ดราม่าเด้อพี่น้องนะครับ
มันมีแบบนั้นนะ
แนวอยู่แนวกินคนกินหยังมาก็ อยู่กันนั่นล่ะ
มากินนั่นแหละครับคนกินหยังก็ได้ ลูกรักครับลูกรักผม
ในข้องของเขาว่ามี
คมครับคม
ฮะ เจ้าไปใส่ไหม
แก้วอยากเผ็ดแต่ว่าขาดขมไหมเอาแนวขมมาใส่นะแก้วไหม
ฮะ เอาเพียใส่เหมือนได้บ่หันไว้ครับ
ต้องขมๆอำลำจักหน่อยเนาะ
อืม
ว่าเพียมันน้อย
เอ้าเพี้ยขวดอันบ่ยังบ่ครับ
เพีย
มันมีนั่นอยู่เด้โจ้เอาวะ
เพียขวดแล้วนี่
อันใดครับ
เลือกของห้องแม่งอยู่
จริงๆอ่ะแก้วมันต้องใส่เพีย
เลือกกงฮ้อมันก็ยำกินกับบ่
บีมันบ่แซ่บปานใด บีมันขมพินลิ้น อืมอืมนี่แซ่บแล้ววันนี้
ประธาน
สุดยอดเลย
ประธานล้างผักไอ้แน่ประธาน
ใส่กูครับ
ใส่เบิร์ดแล้วว่าอยู่ไกลอยู่เนี่ย มาหันเมิดมาหันเมิดพี่พี่บักแตงครับมาล่ะ
เบิ่งเอาเด้อพี่น้องมันใส่หอดประท่าน
แกงอันนี้
จนเป็นลูกแหล่งเขาคักซะปานนั้นยังปานนั้นยังเอิ้นกูว่าประธานอยู่
โอ้เนื้องามคัก
อีนี่วะ จ้าก่อนจ้าก่อนจ้าก่อนโอ้ยอัน จ้าก่อนจ้าก่อน อ้าวอ้าว
มันหาเอิ้นเฮาประธานเนี่ยเนาะ ประธานต้องนั่งรอความกินอย่างเดียวก็
บรรยากาศบ้านเฮายามแลงๆนะครับอยู่นำกันพบหน้าพร้อมตานะครับ อันนี้ก็เป็นของช่อง
Jo Joe Channel
Jo Joe Channel นะครับพี่น้องโจโลโซว่าซั่นเพิ่นว่า
ครับฝากติดตามนำเด้อครับ
ก็ช่องใหม่เนาะว่าก็เริ่มหัดย่างหัดเดิน
ครับ
จะเลื่อนรอยตาม
ติดตามอยู่
รุ่นพี่เพิ่น
เป็นตาติดตามก็สิติดตามอยู่
<laughs> ติดตามก็สิเฮ็ดสู่กินดอก
เลื่อนรอยตาม โอ้พลอยดีขนาดไม่เหนื่อยไหม
เนื้อ
ได้มา
ใหม่ๆเนาะ
โลนึงพี่น้องอยู่ตลาด
เอาเนื้อบ่เป็นหิน
เอ้าเพิ่นนี่วายกินอีกแล้วอย่าฟ้าวใจเย็นลูก
มันแก่คักนี่เลยสองคน นี่แม่
จะไปบังเสียงเขาไง
เฮ้ย มันบังอยู่บ่
บังก็เนาะ
มันบังอยู่บ่
ว่าถึงนี้มันกว้างอย่าง
บังครับ
มันบังไหน
กว้างอยู่ดิพี่ กว้างหลัง
แต่ว่าเราบ่บังเราเล่าเราว่า
ว่าก้อยเหมือนอยู่บ่
คือบ่คุยกันนั่นน่ะ เว้าไปนำได้แหม
ใจเย็นลุงใจเย็น
โอ้ย มันก็ตั้งใจเฮ็ดอยู่เว้าหลายเพิ่นสิรำคาญครับ
แต่ยืนล่ำกับเมื่อยก็แห้งอยู่ รำคาญอยู่โอ้โห แต่ว่าแต่ว่าบ่ได้เข้าว่าไม่บ่ได้
โอ้สามสิบกีบเพิ่นบ่ให้เฮานี่เนาะ
บ่ได้ให้
บ่ให้
ให้แต่เนื้ออย่างเดียวเลย
ใหญ่นี่ อันนั้นเอาไว้จะจุไป
อ่ะอ่ะให้จุอันก้อยก่อน
เอาก้อยซ้ำนี่แหละมาบาดนี้
ตับหวาน
ขั้นตอนการก้อยนี่บาดนี้ครับ
น้องผู้ใดเอาซ้อนไปบัดทีนี้ นี่ดู ใส่เลยสดก่อนเลย
โอ้ผักหอมเปรี้ว่ามันออกมาอยู่
โอ้
ผมโอ้ขอบคุณหลายๆครับ
เอา ให้พลอยโอ้ยเพื่อนนี่ไหวแล้วมาทางพี่ให้พี่น้องเห็นหน้าเห็นตานำแม่ประธาน
จงไว้เนาะ จงไว้น้องแน่เด้อ
ตับนี่บ่
เออเออตับ มันสิโวยวาย
เอา
นั่นละเอาไว้
เอาบ่ทำนั่นหรือว่าเอาอีก
เอานี่นะ
ทำไปซั่น
ตอนซีนถอดแล้วเลย จับว่าซีนถอด
แปลว่าหยัง
ซีนถอด ซีนนี้ก็ ร้อยแบงค์ไว้นะ
อ๋อ
ซีนถอด
เนื้อยังเนี่ย
เนื้อนี่ละ
นั่นบ่
เดียวกันนี่ละ
อันนี้ผมซอยจุเนี่ย
สันนอกสันใน
จุเลย
แต่ว่าเนื้อพลอยอีหลี ลองเบิ่งไป
ซื้อจากร้านไหนร้านเดียวกันวะ
ร้านเดียว
เดียวครับ
พลอยพลอย
ร้านไหนร้านที่บ่มี บ่มีอันคนละเครื่องบ่
มี พลอยบ่
ซื้อพ่อสูอยู่
เอ้าเอียงกันนี่โอ้นี่เด้สามสิบกีบนะ
ไอ้วะ
มันบหลีอยู่นี่
บ่พ่อผมเลือกตับไก่มาด้วยเลย
แล้วแล้ว
มาเอาบาทนี่
แซ่บๆต้องกันพี่น้อง
ครับพี่น้องครับ
ใส่ก่อนเลยเขาเข้ายังไง เอาละจุยครับไป
โอ้ แจกข้าวยังหน่อยก่อน น้ำบักตุ่มครับ เป็นไงครับจ่าทีมในการวะ
มาตรฐานขนาดพี่น้อง
แซ่บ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  ลาบเป็ดพักดี
เป็นไงครับ
วันนี้ว่าขนาด
อืม
เหนียวปะ
จะปั่นนะอืมปั่นใหญ่พวก หมักมาละ อืมอ่อนดีขนาด
ไม่ไหน พัน
ขมขมออกหวานหวาน
ขมหวาน
มักมะละแซ่บบ่มักมะละ
แซ่บแซ่บครับอุ้ยสวยเจียวเลยสิเฮีย
อย่าเฮ็ดสันก้อย ซื้อมาก็ได้มากิน
ตุ๋ยเจียวจังหน่อย
ไม่ได้ขนาด
ตุ๋ยคำใหญ่
ผมเห็นเบาเหินเด้อแล้วปั่นคำเข่าคำใหญ่ๆ แล้วก็หัว หัวคือเรา
ๆโอ้กิน กินเมื่อไรดอกข้าแม่เบิ่ง
เห็นปะ
อิ่ม
ลองเบิ่งกันนะเพื่อได้เอ้า มันไปเขา
โอ้ยอิ่ม สองปั่นกับอิ่มอยู่
ลองคือเราจะคำกันพี่น้องเพื่อมันแสบ
น้ำเปลี่ยนประมาณนู่นครับครับ
คำใหญ่ๆจำเป๊ะลงไปเนี่ย
จุกับย่างนี้ดิ
อื้อหือ
นี่จ่าทีม
นะครับ จุอ่ะ
ใส่ข้ามเขา ซูชิซูชิอีสาน ตุ้ยวันนี้
ครับ มันได้ขนาด ผ่านบ่
ก้อยมันต้องมีผักเยอะๆ <coughs> ต้องมีผักนั่นข้าวอะ
ข้าว ข้าวเดียวเบิด
ข้าวเดียว มีผักหลายๆมันลดข้าวได้
อู้ตอนใหญ่เลยตอน
เดี๋ยวก็ซอยตับให้ เนื้อก่อน
มันได้ขนาด
เนื้อกับตับ ใส่กันเหมือนกันนะ อืม นุ่มไม่ปาก
เอาได้
ยำกึดกึด เกลือก็มีเกลืออ่อน ว่าคือหยาบเถอะล่ะ มันเหี่ยว หมักมะระขี้นกคือหวานดีเลยวะ
นั่นแหละ
นี่ หมักผักใส่บ้านเฮา เอ้า อยากอยากนำบ่
อยากกินน้ำ
คือเบิ่งคักแท้ น้ำแหน่มันก็สิว่า
บ่ได้บ่ได้หัวหน้า
กินหลายแล้ว
ได้แล้วพยาธิ
จังสิครับพี่น้อง เนี่ยนี่ครับ
อีหยังน้อน่ะ
บีบใส่ครับบัดนี้ บีบมันใส่บัดนี้
อีหยัง อยู่บ่เอาบ่นี่เอาบ่
ไงมั่ง
เป็นไงจ่าทีม
มาตรฐานครับแซ่บ
อืมขึ้นหลายเถอะไม่กินเมดบ่นี่
เป็นไงขนาด
คักขนาด
เคียงกับมีด
เอายัง เอาเพียงบ่
อืม
เออนักกีฬาไง
อยู่ได้บาทที่นี่
โอ้ย
อยู่บ่
อยู่ติ่งแปนเบ้า
แน่เลยเอาแซ่บพี่น้องครับ พี่น้องครับก็
เอ้ยแน่นบาดนี้
เดินทางมาถึงช่วงท้ายคลิปนะครับ พี่น้องก็ขอขอบคุณขอบคุณพี่น้องนะครับ ทุกคนนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่องของอ่า Jo Joe Channel นะครับ ผมกับผมจ่าทีม Channel นะครับ พี่น้องก็ขอบคุณพี่น้องทุกคนนะครับที่ติดตามนะครับ เป็นคลิปแรกคลิปใหม่นะครับ ของซุ่มผมนะครับ คลิปต่อไปก็สิหาแนวกินแซ่บๆนะครับมาสู่พี่สู่น้องกินอีกนะครับสำหรับคลิปนี้มีอีหยังที่เอ่อบ่ถูกใจนะครับ พี่น้องก็ขอโทษขออภัยไว้ณตรงนี้นะครับคลิปหน้าคลิปใหม่ที่ปรับปรุงมันดีขึ้นนะครับ พี่น้องครับก็อย่าลืมนะครับ พี่น้องก่อนจากกันก็กดไลค์กดติดตามนะครับ แล้วก็กดแชร์นะครับ ช่องจ่าทีม Channel ครับ Jo Joe Channel นะครับ พี่น้องครับ
ขอบคุณหลายๆครับ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ แค่เพียงท่านกดไลค์กดติดตามก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนซุ่มผมแล้วนะครับ พี่น้องครับก็บ่มีอย่างมากมายเนาะขอยืมคำอันจาโจมาใส่นะครับผม
ครับ
<laughs> แบบบ่ต้องย้ำมากไม่แล้วว่า <laughs> สิเนาะก่อนจาก
ขอบคุณหลายๆครับ
นะครับ ก็ขอขอบคุณพี่น้องครับสวัสดีครับ
ครับ
<laughs> โอ้ยไป
แน่นปิ๊ก
แปลมาเบิ่งแปลมาเบิ่ง
ไป
แปลมาเบิ่ง
เมียนพระเขา
อย่าฟ้าวแปลมาเบิ่งก่อนข้าวหนึ่ง